อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมให้ใคร ต่าย ชุติมาชวนเขินไม่ไหวร้องเพลงอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมทำคนโยงทิมพิธาแบบนี้มีแววรีเทิร์นใหม่ล่าสุดแจงแล้วร้องให้ใคร ยังเป็นที่จับตามองอยู่ไม่น้อยสำหรับความสัมพันธ์ของนักแสดงสาวต่าย ชุติมาและอดีตสามีทิมพิธาว่าที่นายกหลังคนแห่เชียร์ให้กลับมาคืนดีรักกันและเป็นครอบครัวอบอุ่นเหมือนเดิม และเมื่อไม่นานมานี้สาวต่ายก็มีเรื่องให้แฟนๆได้ลุ้นกันเป็นแถวหลังไลฟ์ขายของและมีช่วงหนึ่ง ที่เจ้าตัวได้ร้องเพลงอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมในท่อนที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ งานนี้เล่นเอาแฟนๆและชาวเน็ตใจฟูกันเป็นแถวแถมยังจิ้นกันสนั่นโยงไปถึงว่าที่สาวต่ายร้องเพลงนี้นั้น ตั้งใจส่งถึงใครจะใช่ทีมพิธาอย่างที่ลุ้นไหมจนแห่คอมเมนต์แซวกันเพียบอาทิพ่อก้าวไกลแล้วแม่แม่ยังก้าวเดิมน่าจะดีกันแล้วรอเวลาที่เหมาะสม อดีตคือเรื่องราวที่ผ่านไปแล้วเก้าปีแล้วอย่างที่เขาบอกไม่มีใครสามารถย้อนอดีตให้กลับมาได้แม่เปิดไวมากกลับมาได้หรือเปล่าและอื่นๆเรียกว่าแววรีเทิร์นมาใหม่ไม่รู้แต่แฟนคลับฟินหนักมาก แต่ล่าสุด เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวต่ายก็ได้ออกมาชี้แจงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวถึงประเด็นนี้แล้วว่าไม่ได้ร้องให้ใครแค่ร้องตามที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์โดยระบุว่าเหตุการณ์คือมีคนมาคอมเมนต์ในไลฟ์ว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมแม่เลยถามว่าเพลงนั้นร้องแบบนี้หรือเปล่าคะไม่ได้ร้องให้ใครค่ะทำไมข่าวต้องแต่งเรื่องเพิ่มแม่ไม่เข้าใจค่ะ สำนักข่าวเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรายงาน